ตอนนี้เรากำลังนั่งรถ
เขาเรียกว่ารถเหมาเนาะรถกระบะ
รถเหมา
เหมาไป2คนคันเนี้ย เพราะเรามาแบบไม่ได้วางแผนใดๆ เราก็มา หารถกันที่หน้างาน มีม่อนอิงดาว มีแสงเหนือแคมปิ้งอยู่ใกล้ๆกัน ก็คือเดินถึงกันได้เลยอะ ไม่ไกลกัน
อากาศเริ่มเย็นเริ่มหนาวแล้ว
เริ่มหนาวแล้ว จะต้องให้ตากล้องอะเอาเสื้อกันหนาวยัดใส่กระเป๋ามาด้วยทุกคน ขณะนี้เป็นเวลาบ่าย 2:30 กระเป๋านี่ไม่ใช่อะไร อ่ะมาเดี๋ยวเจ้าถือให้ นี่ยืมพี่เขามากันฝนเมื่อกี้เห็นฝนปล่อยๆเดี๋ยววางไว้ก่อน
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่ที่สวนดอกไม้ ไร่พราวฟ้านะ ใช่ไหม
ใช่ไร่พราวฟ้าฮิล
อ่ะขอดูหน่อยไร่เลยนะคะ
นี่ ค่าเข้าคนละ50
อันนี้
บาท
ค่าเข้าคนละ50 บาทไม่แพงเลยทุกคน เป็นดอกไม้2สี มีที่ให้นั่งสวยๆถ่ายรูปอย่างนี้ แล้วก็มีที่ชั้น2ข้างบนด้วยนะคะ สวนดอกไม้พราวฟ้าฮิลเนาะ อยู่บนม่อนแจ่ม
ไปเราไปเดินดูดอกไม้กันดีกว่า
สวยมาก เจ้าเห็นฝนตกเจ้าก็เลยยืมร่มพี่เข้ามา
มี prop ด้วย
พี่เขาไว้ให้ลูกค้า กางเป็นพร็อพแหละ ตอนนี้ฝนหยุดแล้ว
โอ้สวยมากเลยไม่รู้จะเริ่มจากมุมไหนดีเนี่ย
ตากล้องเลือกไม่ถูก
<laughs> โอเคโอเค
เอาเราไปทีละทางก่อน
โอ้โหดอกไม้สวยมาก
สวยมาก
ไม่รู้จักชื่อแต่ว่าดูมันสวยอะ
ใช่ ดอกสวยเนาะ
ตรงนี้ดูเหมือนเป็นอุโมงค์อะไรสักอย่าง อ่ะแจ๋วพาเดินเลย
เขาเป็นอุโมงค์เอาไว้ให้เราเช็คอินถ่ายรูปกันทุกคน เราก็จะเดินตามอุโมงค์ เหมือนรูหนอนอวกาศอะไรสักอย่าง
นี่
สวยดีนะ น่ารักดี แล้วก็จะเดินไปเรื่อยๆ
รอบข้างก็จะเป็นดอกไม้สวยๆเนาะ
สวยเนาะ มาเที่ยวกันค่ะทุกคน อากาศเริ่มดีแล้ว เย็นสบายแล้วม่อนแจ่มตอนนี้ อันนี้จะเป็นสีม่วงอ่อนๆนะ
มันดอกอะไรวะ
แล้วก็จะ สีม่วงชมพู เมื่อกี้พี่บอยเขาบอกเราจำชื่อไม่ได้ โซนนี้จะเป็นสีม่วงนะ ข้างหน้าจะเป็นสีขาวก็เลย โซนดอกไม้สองสี สตรอเบอรี่หรือเปล่าไม่แน่ใจ ดูสิจุดเช็คอิน เหมือน ตากล้องติดใจ
ทำจากไม้ทาสี ไม้ไผ่แล้วก็ทาสีเป็นอุโมงค์ครับ เลยไปก็จะเป็นสวนส้มสุขใจ
สวนส้มต้นเตี้ยๆเองนะลูกส้มเต็มต้นเลย
ที่เราผ่านเข้ามาเมื่อกี้ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพาน เดิน
ใช่ ดูสิพี่เขาปลูกอะไรกะหล่ำเหรอ
เหมือนผักกาดแก้วเปล่าวะ
เหมือนที่เอ้ยผักกาดแก้วจริงๆด้วย เนี่ยเยอะเลย ตรงนั้นก็น่าจะเป็นแบบผักสลัดอะไรงี้ไหมพ่อ
ใช่พืชเมืองหนาวอ่ะ
มีมุ้ง ผักกาดแก้วนะ นี่ตรงนี้เขามีจุดเช็คอิน
เดินขึ้นไปดูกระหล่ำด้านบน นู่นก็มีจุดเช็คอินอยู่ข้างบนอีก
ตรงโน้นเหรอ ตรงมุมตรงนั้นปะ นั่นก็สูง
เป็นขั้นบันไดขึ้นไปเดินแล้วเดี๋ยวเราเดินกลับไปทางนี้หรือจะเดินทางนี้ก็ได้
เราก็ค่อยๆเดินขึ้นไป
ขึ้นนู่น
สวยเนาะ เป็นสวนกระหล่ำใช่ไหมพ่อ ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะคะ เป็นพืชเมืองหนาวเนี่ยเป็นเหมือน ผักสลัดนะ
ผักเมืองหนาว
เป็นแปลงผัก ที่เขาก็จะทำกันหลายอย่างนะแถวนี้มีปลูกกระหล่ำมี ผักเมืองหนาว
ตรงนั้นเป็นสวนส้ม
อ๋อใช่สวนส้ม แปลงใหญ่เลยนะ แล้วก็ทุ่งดอกไม้ เอาไว้ให้พวกเรามาเที่ยวชมกันเชียงใหม่ตอนนี้อากาศกำลังเย็นละ
บาย
นี่ผักอะไรอ่ะ ขอดูหน่อยดิ
สลัด
สลัดเหรอ
ตัวนี้คอส
อ๋อสลัดกรีนโอ๊กเหรอ
ตัวนี้คอส นี่คอส
อ๋อผักเยอะมาก น่ากินด้วย
อ๋อระบบน้ำเป็นน้ำแบบนี้เหรอ ใช้ระบบท่อ
สวยมาก คือ ดอกไม้สวยมากทุกคนไม่รู้จะพูดยังไง สวยจริงๆ สดชื่นมาก
นี่ดอกอะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวไปดูข้างบนเนี่ย ถ่ายลงมาน่าจะสวยนะเนี่ย ตรงนี้เป็นสวนพวก ผักกาดแก้ว สลัดแก้ว แต่ว่ามันไม่งาม ปลูกแบบขั้นบันไดเนาะ โอ้ยเดินแค่นี้ก็หอบ
ทางโน้นก็กระหล่ำปะ แต่ดูเก็บแล้วน่าจะเก็บแล้ว
เอ๊ะผักกาดแก้วนี่มันโดนฝนได้ไหมเนี่ย
เน่าหรืออะไร
เน่าเสียหมดเลย มุมสูงนะครับสวยดี
ดอกไม้สวยค่ะ ก็เลยต้องมายืนให้ตากล้องถ่ายรูปให้นะทุกคน ทุกคนเห็นเหมือนแจ๋วไหมสวยมากจะเป็นทุ่งดอกไม้สองสีนะคะสีม่วงแล้วก็สีขาวแต่ว่า แล้วก็จะมีอุโมงค์เนี่ยให้เราเดินลอดเมื่อกี้ที่แจ๋วไปเดินลอดให้ดู บรรยากาศดีมากเลยทุกคนนี่นะคะ สดชื่นมาก
แปลงปลูกผักขั้นบันไดครับ ส่วนใหญ่เป็นพวกผักสลัดนี่แหละสวิ
<laughs>
ปลูกแบบดิน
ส่งขาย
ผักเมืองหนาว
ใช่ อาชีพ
โอ้มุมนี้สวยว่ะ
สวยใช่ไหมคะ มุมใกล้ด้วยไงแล้วดอกไม้ตรงเนี้ยโตสวยละ สวยมากๆ
location นี้สวยมากเลย มันน่าจะเพิ่งเปิดใหม่มั้ง
ใช่
น่าจะเพิ่งเปิดให้เที่ยว มีห้องน้ำห้องท่า มีที่จอดรถ
น่ามาเที่ยวเช็คอินมากเลยสวยมาก
ระวังหมื่นนะ
กิ้งลงง่ายกว่าไหมเนี่ย
<laughs>
ถ้าจะถึงเร็ว อันนี้คือกล้วยอะไรเนาะ
กล้วยป่ามั้ง
เยอะมากเลย
มีห้องน้ำห้องท่าสะดวกครับ อยากดูว่ามันมีน้ำยังไงวะ
ที่จอดรถเยอะด้วย
อ๋อ เป็นสระเก็บน้ำครับ
ข้างหน้านั้นน่ะสวนส้มหมดเลย
หืม
มองเห็นลูกส้มเลยอะ ส้มกำลังออกในช่วงเนี้ย
อ๋อเออ
เนี่ยสวนส้มใหญ่เลยสวนนั้นนะ ข้างบนนี่เป็นสวนดอกอะไร
นี่ไงป้ายชื่อร้านเขาอยู่
ไปรีวิวให้พี่เขาหน่อย
ตัวนี้น่าจะเป็นสตรอเบอรี่นะ แต่ยังไม่มีลูกนะ น่าจะพอดีปีใหม่ เนี่ย
สตรอเบอรี่เหรอ
เออ เริ่มมีลูกแล้วแต่น่าจะประมาณปีใหม่มั้ง
เออ โอ้ยออกนี่สวยเลยนะ
เริ่มมีดอกแล้ว มันเป็นเช่นนี้ เนี่ย กำลังติดลูกแล้วสตรอเบอรี่
มาช่วงปีใหม่นี้ได้เก็บสตรอเบอรี่ด้วยเลย
เออ กำลังเริ่มมีลูกแล้ว
สวยมาก
นี่มันเดือนอะไรนะพฤศจิกา
ช่วง เขาดาวทุกคนใครมีเวลามานะคะมาเก็บสตรอเบอรี่กินด้วย
สดๆจาก
ใช่
สวนเลยใช่ไหม
ได้กินเยอะเลยแหละช่วงนั้นอะ ออกเยอะ โอเค let's go เราไปที่ต่อไปกัน
ไป go
ไป